ร้อนๆแบบนี้พามาดูลานกางเต็นท์ที่สะดวกสบายแอร์ได้กันดีกว่านภาดูดาวแคมป์ใหม่สวนผึ้งเป็นอีกหนึ่งลานดีมีเซเว่นเป็นลานกางเต็นท์ที่รถทุกชนิดเข้าถึงได้เดินทางง่ายอยู่ต้นๆสวนผึ้งเมื่อเข้ามาถึงก็จะเจอคาเฟ่และจุดลงทะเบียนค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ250
ใช้ เดิน
บาทเด็กอายุต่ำกว่า12 ขวบฟรีใช้แอร์ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม200 บาทต่อเต็นท์และยังเป็นลาน pet friendly สัตว์เลี้ยงเข้าได้แต่ต้องอยู่ในการดูแลไม่ให้ไปรบกวนผู้อื่นลานกว้างขวางมีทั้งสวนลานหญ้าและลานหินติดริมน้ำรถเต็นท์หลังคาจะชอบที่นี่มากเพราะเขาสามารถให้จอดริมน้ำได้เลยมีจุดปลั๊กต่อพ่วงไฟทั่วลานประกอบอาหารได้มีน้ำใสๆตื้นๆมีเรือบอร์ดและห่วงยางให้ยืมฟรีอินเทอร์เน็ตสัญญาณดีไม่มีติดขัดห้องน้ำบริการ2จุดแยกโซนชายหญิงห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องน้ำสะอาดมากมีรองเท้าให้เปลี่ยนมีเครื่องทำน้ำอุ่นอ่างล้างหน้าจุดล้างจานและให้บริการน้ำร้อนและไมโครเวฟมีคาเฟ่อาหารตามสั่งและร้านค้าเล็กๆเผื่อใครขาดเหลืออะไรก็สามารถสั่งได้เลยที่ร้านถือเป็นอีกหนึ่งลานดีๆที่บ้านเราประทับใจและอยากจะไปใช้บริการอีกและคลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์แชร์ให้ด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย